เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาอัปเดตกันกับข่าวสารนะคะในวันนี้โดยเฉพาะกับข่าวสารในโลกออนไลน์แล้วค่ะ วันนี้เรื่อง ขององค์การมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะโหดูจะเป็นประเด็นกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ในเพจ Facebook ค่ะของทางองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าอมธ.เนี่ยเขาออกมาประกาศใช้เพลงประจำมหาวิทยาลัยใหม่นั่นก็คือเพลงมอนดูดาวนั่นเองนะคะก็จะมีการนำเอาเพลงเพลงนี้มาเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยแทนเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองค่ะในทุกกิจกรรมที่จัดขึ้น อันนี้แค่เฉพาะกิจกรรมของทางองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เท่านั้นนะคะก็เพื่อให้นักศึกษานั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะในการเลือกเพลงประจำมหาวิทยาลัยอันเป็นการแสดงออกถึง สิ่งสำคัญที่เป็นอัตลักษณ์และการก่อกำเนิดและการเชิดชูประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะคะในการเผยแพร่ข้อความของทางองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขายังมีการลงเกี่ยวกับเรื่องของโพลด้วยว่าเขาได้ไปสำรวจนะคะความคิดเห็นของนักศึกษาปรากฏว่า 51.9% ค่ะต้องการให้เพลงมอนดูดาวเนี่ยเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยรองลงมาก็คือเพลงมาร์ชนะคะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ตามมาด้วยเพลงยูงทองค่ะ 13.5% ยังไงก็ตามนะคะกับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะและมีการเผยแพร่ผ่านทางเพจ Facebook ขององค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าอมธ.ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะทางด้านของคุณดี้นิติพงษ์หอนาคท่านผู้ชมได้มีการโพสต์ Facebook เอาไว้นะคะว่า แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชลซึ่งก็เป็นเนื้อเพลงพระราชนิพนธ์คือเพลงยูงทองนะคะที่ เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นแหละคุณดี้นิติพงศ์ก็นำบทเพลงเพลงนี้เนี่ยมาขึ้นโพสต์เอาไว้ว่าเพลงเพลงนี้กำลังจะจากไป และเพลงน้ำใจน้องพี่สีชมพูนั้นอาจจะเป็นคิวต่อไปค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อธรรมศาสตร์เกิดการเปลี่ยนแปลงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามมาในอีกไม่ช้าไม่นานและนอกจากนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้มีโลกออนไลน์เนี่ยออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ บางคนก็แสดงความเห็นกันเอาไว้ว่าถามศิษย์เก่าแล้วหรือยังว่าศิษย์เก่าเขาเห็นยังไงและบางคนก็บอกว่าในเมื่อคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงเพลงพระราชนิพนธ์ ก็น่าจะคืนที่ดินที่ เป็นที่ดินนะคะ ของสำนักทรัพย์สินเพราะนั้นก็ควรที่จะคืนที่ดินที่ให้กับท่านที่เป็นเจ้าของด้วยคือไหนๆก็ไม่ให้เกียรติท่านแล้วเพราะฉะนั้นอย่าได้ใช้ที่ดินตรงนั้นนะคะนั่นก็คือที่ดินที่สนามหลวงนั่นเองค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็ควรจะต้องคืนที่ดินตรงนั้นเนี่ย ให้กับหลวงด้วยเช่นเดียวกันนะคะในวันนี้ก็จะมีความเห็นกันออกมา คุณดำรงนาวิกไพบูลย์ค่ะได้โพสต์ Facebook เอาไว้เกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้เลยนะคะท่านผู้ชมครับบอกว่าได้ข่าวว่าธรรมศาสตร์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเพลงประจำมหาวิทยาลัยจากเพลงพระราชนิพนธ์ไปเป็นเพลงอื่น ผมคงไม่เข้าไปยุ่งอะไรด้วยหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของทางธรรมศาสตร์เขาแต่ว่าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็เคยมีเรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเลยขอเอามาเล่าให้ฟังค่ะคุณดำรงนาวิกไพบูลย์นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยมาเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่าคือเดิมทีเนี่ยโลโก้มหาวิทยาลัยยุคเก่าๆนะคะเรียกว่าสถาบันนั่นคือพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 4 ที่มีการระบุชื่อมหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันในกำกับเอาไว้ซึ่งไม่เพียงพระจอมเกล้าธนบุรีเท่านั้นนะคะแต่ยังมีพระจอมเกล้าลาดกระบังพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็เป็นเหมือนกันโดยมาวันหนึ่งค่ะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีการประกาศนะคะว่าจะเปลี่ยนโลโก้มหาวิทยาลัยจากเดิมนะคะที่เป็นพระราชลัญจกรเป็นตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นติ่งนิดๆนึงให้ดูเก๋ไก๋อะไรทำนองนั้นและทีนี้พอประกาศออกมาเท่านั้นละค่ะ คุณดำรงนี่ก็บอกว่าบรรดาศิษย์เก่าเนี่ยโกรธกันมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยถือว่าต่างก็เป็นลูกพระจอมกันทั้งสิ้นความภูมิใจของพวกเราก็คือการที่ได้จบออกมาจากสถาบันที่มีพระนามขององค์พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและได้ออกไปสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศและสังคมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสืบสานพระราชปณิธานให้กับประเทศไทยเป็นชาติที่มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเสมอชาติตะวันตกเป็นอารยชน และเมื่อข่าวเนี่ยแหละค่ะแพร่ออกไปในหมู่ศิษย์เก่าอย่างรวดเร็วผ่านทางโทรศัพท์ SMS อีเมล และก็ Facebook ทุกคนพร้อมใจกันถล่มมหาวิทยาลัยค่ะว่าทำแบบนี้ได้ยังไง และทุกคนก็ มีการกดดันสารพัดวิธีนะคะที่สำคัญก็คือไม่เพียงศิษย์เก่าพระจอมเกล้าธนบุรีอีก2พระจอมเกล้าเองก็ร่วมแสดงพลังคัดค้านด้วยเพราะว่าต่างก็เป็นลูกพระจอมเหมือนกันเรื่องนี้ยอมไม่ได้จนสุดท้ายค่ะทางมหาวิทยาลัยก็ประกาศแจ้งว่าโลโก้นะคะอย่างเป็นทางการที่เป็นพระราชลัญจกรเนี่ยจะยังคงอยู่ส่วนโลโก้ใหม่นั้นจะถูกใช้ในแบบลำลองเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นมีแผนที่จะผลิตสินค้าประเภทใช้แล้วทิ้งขายก็อย่างเช่นน้ำขวดอะไรทำนองนั้นซึ่งมันคงไม่เหมาะที่จะที่ขวดเปล่าเหล่านั้นนะคะจะมีพระราชลัญจกรถูกทิ้งลงไปในถังขยะทางศิษย์เก่าก็เลยยอมสงบแล้วก็ยุติไป แต่ไม่ว่าความจริงแล้วเนี่ยนะคะทางคนเปลี่ยนเนี่ยเขาจะมีแผนยังไงก็ตามแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโลโก้ทางการที่มีพระราชลัญจกรนั้นยังคงอยู่ค่ะส่วนมหาวิทยาลัยเองก็ได้ขายของชำร่วยที่มีโลโก้ลำลองสมใจเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอนะคะดูความเคลื่อนไหวของบรรดาศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แหละค่ะว่าจะมีความเคลื่อนไหวออกมาในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้างนะคะก็ลองดูใจของบรรดาศิษย์เก่านะคะของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะต่อประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะใน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะ